คนแบบนี้โกหกกฎหมายโกหกประเทศได้มาบงการมาสั่งการรัฐบาลซ้ำซ้อน เป็นรัฐซ้อนรัฐทำงานเหนือรัฐ ความหมายก็คือว่าแล้วทิศทางประเทศมันจะไปยังไง ทิศทางการเมืองยังไงเพราะสิ่งที่ทักษิณทำ มันไม่ใช่วาระของประเทศแต่มันเป็นวาระของชินวัตรเป้าหมายท้ายสุดเร็วสุดที่เราต้องเห็นก็คือว่าฟอกขาวเอาข้าวมาฟอกเพื่อช่วยน้องสาวให้รีบกลับมาเมืองไทยใช่ไม่ใช่ วิธีการแบบนี้เนี่ยสังคมเขาเห็นเขารู้เพียงแต่ว่าทักษิณวันนี้หน้าไม่อายแล้วไม่มีอะไรต้องมาอายอะไรทั้งนั้น วันนี้ทักษิณเปิดหน้าชน 100% 100% ในการต่อสู้ของทักษิณรอบนี้ รัฐบาลก็สามารถจัดการสั่งการได้รัฐมนตรียังสามารถเอาพิชิตชื่นบานมาเป็นได้อะ ประเทศนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม แต่เผอิญไง แต่เผอิญไอ้ พี่น้องผู้รักดีทั้งหลายเนี่ย ยอมมากินข้าวข้างถนนนอนข้างถนนทำให้อย่างน้อยก็เป็นเศษก้างเล็กๆที่ยังติดคอทักษิณอยู่ ก้างเล็กๆเนี่ยมันเอาออกยากนะ เวลามันฝังลึกเข้าไปใน หลอดลมในหลอดอาหารเนี่ยกว่ามันจะออกได้มันติดอยู่นานเผอิญก้างนี้เนี่ย มันจะลามติดไปทั้งคอทักษิณชินวัตร เพราะสิ่งที่เขาทำอยู่มันละโมบเกินไป 29 พฤษภา มันไม่มีเหตุผลอื่นใดที่จะเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริง ภาษากฎหมายเขาใช้คำนี้ไม่มีเหตุผลอื่นใดที่จะเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้ ไม่มีเหตุผลเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงก็ไม่มีเหตุผลในการเลื่อนที่จะสั่งฟ้องทักษิณชินวัตร29 พฤษภาถูกเลื่อนมาครั้งหนึ่ง กองทัพบกส่งนายทหารไปยื่นฟ้องทักษิณชินวัตรข้อหาละเมิดมาตรา 112 ข้อเท็จจริงเป็นที่ประจักษ์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้อัยการในขณะนั้นสั่งฟ้องไปเรียบร้อยกลับมารอบนี้อัยการให้ทักษิณแก้ต่างยังถือว่าให้โอกาสแต่แก้ยังไงข้อเท็จจริงก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะข้อเท็จจริงมันยุติแล้วดังนั้น 29 ไม่มีเหตุผลที่อัยการต้องเลื่อนอีกต่อไป และไม่มีเหตุผลที่จะไม่สั่งฟ้องทักษิณชินวัตร คุณจะเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้ยังไง ข้อเท็จจริงมันประจักษ์ชัดเจนเอามาเปิดไม่ได้ เปิดก็จะเป็นการขยายความผิดใช่ไหมใช่ หลายคนก็ได้เห็นหลายคนก็ได้ดูอัยการก็เห็นแล้วกองทัพบกก็เห็นแล้วจึงส่งนายทหารไปยื่นฟ้องทักษิณชินวัตร ดังนั้นไม่มีเหตุผลอื่น ก่อนหน้านี้ทักษิณบอกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เขียนสำนวนไม่ได้แก้ต่างไม่ได้อัยการให้โอกาสขยายเวลาถึง29ที่จะถึงนี้ แต่ที่ผ่านมามันประจักษ์โดย ชัดเจนว่าทักษิณเดินทางไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตไปโคราชไปโน่นไปนี่ทักษิณหายป่วยสามารถเขียนแก้ต่างให้กับตัวเองได้แล้วใช่ไหม มันไม่มีเหตุผลในการเลื่อนคดีวันที่29นี้ ดังนั้น ต้องวัดใจอัยการอ่ะ คุณจะเป็นอดีตอัยการสูงสุดที่ไม่ฟ้องพิชิตชื่นบานแล้วกลับมาเป็นแคนดิเดตนายกในนามพรรคเพื่อไทยไหม มันจะกลายเป็นคอร์รัปชันกระบวนการยุติธรรมซ้ำซ้อนนะ มันจะเป็นการโกงกระบวนการยุติธรรมโกงกฎหมายซ้ำซ้อน ก่อนหน้านี้คุณไม่ฟ้องพิชิตชื่นบานซึ่งเป็นทนายทักษิณ ในฐานะที่คุณเป็นอดีตเป็นอัยการสูงสุด ไอ้ตอนนั้นอะหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตต่างๆนานาพอคุณเกษียณเท่านั้นแหละคุณมาสังกัดพรรคเพื่อไทยมาเป็นแคนดิเดตนายกในนามพรรคเพื่อไทยมันชัดยิ่งกว่าชัดใช่ไหม ถ้า29นี้ อัยการสูงสุดยังไม่มีคำสั่ง พี่น้องก็สามารถตั้งสมมุติฐานรอไว้เลยว่ามันอาจจะเกิดกระบวนการคอร์รัปชันกฎหมายอีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้ เพราะข้อเท็จจริงมันปรากฏอย่างที่ผมพูดน่ะ ข้อเท็จจริงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้การกระทำไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทำไมคดีของเด็กๆอ่ะ เอาเด็กๆก็ทำผิด ใช่ไม่ใช่ เด็กๆก็ทำผิด112ก็เร่งคดีกันเหลือเกินทำไมทักษิณทำผิด112ทำไมเงียบกันจังอ่ะ หรือกฎหมายมันคนละฉบับ112มันคนละความหมายใช่ไหม ดังนั้น พรุ่งนี้นี่ เราจะไปหาอัยการ มีท่านรองอัยการซึ่งทำหน้าที่เป็นโฆษกรองโฆษกอัยการน้องรักผมคนหนึ่ง ไปทุกครั้งท่านก็ออกมารับ แล้วท่านก็ชวนผมคุยเรื่องความหลังสมัยที่ทำกิจกรรมสนท.มาด้วยกันสนท.คือสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยทำกิจกรรมนักศึกษาท่านก็เป็นคนน่ารัก ท่าน โปรดเป็นรุ่นน้องนะแต่เราต้องให้เกียรติท่านเป็นรองอัยการ ท่าน เป็น นักศึกษาอยู่มอ.หาดใหญ่เรียนนิติศาสตร์ <laughs> ก็ฝากความหวังท่าน ท่านก็เป็นรุ่นน้องผม ฝากความหวังว่าวันนี้ กฎหมายต้องเป็นกฎหมายเมื่อกี้กล่าวถึง ศาลรัฐธรรมนูญว่าขอให้ท่านยึดหลักกฎหมายเป็นหลักไม่ใช่หลักรัฐศาสตร์วันนี้ประเทศมันต้องเดินหน้าเพราะหลักรัฐศาสตร์เกลื่อนไปแล้ว เราใช้หลักรัฐศาสตร์เกลื่อนไปจนไม่รู้ว่ากฎหมายคืออะไรด้วยซ้ำทักษิณชินวัตรถูกปฏิบัติในทำนองรัฐศาสตร์มาโดยตลอด แม้คำสั่งศาลให้ติดคุกพระราชโองการสั่งให้ติดคุกเด็ดขาด1 ปีกลับออกมาเรายังใช้ระบบรัฐศาสตร์เอื้ออำนวยให้ทักษิณไม่ติดคุกอ่ะ ดังนั้นวันนี้ประเทศจะเดินหน้าได้ต้องเอาหลักนิติศาสตร์ควบคู่กันไปคนผิดก็ทำให้เป็นผิดเดินหน้าให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับพี่น้องครับ พรุ่งนี้เนี่ย9 โมงเราจึงต้องไปที่อัยการสูงสุด เดี๋ยวไปถามท่านว่าวันนี้ข้อเท็จจริงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ข้อเท็จจริงยุติแล้ว ผู้ต้องหาก็ยุติแล้วว่าไม่ได้ป่วยอะไร เดินปกติกินปกติพูดปกติสมองผิดปกติเท่านั้นเอง นอกนั้นปกติทุกอย่าง ผู้ต้องหาก็สามารถแก้ต่างได้ทุกอย่างเพราะใช้ชีวิตปกติได้แล้วไม่มีอาการป่วยให้เห็นดังนั้นข้อเท็จจริงไม่น่าจะยืดเยื้อคำสั่งก็ไม่ควรยืดเยื้อคำสั่งพรุ่งนี้มันจะเป็นการบอกว่าประเทศไทยจะเดินทางไหน ถ้าเอาหลักรัฐศาสตร์ทักษิณเป็นใหญ่ พี่น้องประชาชนยอมไม่ยอม ถ้ายึดหลักกฎหมายเป็นหลัก เอาหลักนิติศาสตร์ในการเดินหน้าทำให้บ้านเมืองสงบด้วยกฎหมายนี่ไม่ใช่การฉีกรัฐธรรมนูญทั้งสิ้นนะบ้านเมืองสงบด้วยกฎหมาย ทุกคนเคารพกฎหมายกฎหมายบังคับใช้เท่าเทียมกันมันขอร้องเกินไปหรือเปล่าเนี่ยให้ทุกคนเคารพกฎหมายเนี่ย ทุกคนเดินตามกฎหมายทักษิณผิดก็ว่าผิดดังนั้นพรุ่งนี้เรารวมกันที่นี่9 โมง แล้วเราจะไปเจออัยการ สูงสุดแต่สงสัยได้เจอรุ่นน้องผมนั่นแหละ <laughs> พรุ่งนี้อย่าลืมถามท่านนะ พรุ่งนี้เราเจอที่นี่9 โมงเคลื่อนขบวนไปอัยการสูงสุดถ้า29ไม่คืบหน้า29ยังเลื่อนอีกอะไรอีกไม่สั่งอีก เดี๋ยวเราไปถามผู้บัญชาการทหารบกในฐานะ เจ้าภาพในการฟ้องทักษิณว่าท่านจะยอมให้คดีมันยืดเยื้อไปถึงไหน เพราะทหารเป็นเจ้าภาพหลักในการฟ้องเรื่องนี้ ไม่ใช่พี่น้องประชาชนไม่ใช่อัยการทหารเป็นคนยื่นให้อัยการเป็นต้นเรื่องในการยื่นอัยการคนรวบรวมหลักฐานคือกองทัพ ดังนั้น งานนี้กองทัพเป็นเจ้าภาพ กองทัพเคยปฏิญาณตนทหารทุกคนปฏิญาณตนว่าจะจงรักภักดีทั้งต่อหน้าและลับหลังพระมหากษัตริย์ เป็นทหารที่จงรักภักดีต่อสถาบันเขาก็เลยยื่นเรื่องเพราะว่ามีการหมิ่นสถาบัน ถ้าครั้งนี้ ยังไม่ปกป้องเกียรติภูมิอีก คำถามดังๆแทนที่จะถามอัยการมันจะตีกลับถามมายังผู้บัญชาการทหารบกโดยตรง อยู่ไม่ไกลกันนะระหว่างสะพานชมัยกับกองทัพบกเนี่ย ไปมาหาสู่กันได้ทุกวันนะอย่าลืมนะ <laughs> พรุ่งนี้เจอกันครับพี่น้องครับพรุ่งนี้เราจะไปอัยการด้วยกันครับขอบพระคุณครับ